สวัสดีครับ Network ในบ้านกับอาจารย์สุภเดชนะครับผมวันนี้ก็ทำคลิปเร็วๆด่วนๆนะฮะก็ได้ยินมาว่าที่พม่าตอนนี้มีการปิดกั้นอินเทอร์เน็ตนะฮะโดยการ Block Facebook หรือการตัด อินเทอร์เน็ตในบางส่วนกันนะในบางเวลานะฮะผมก็เลยลองทำคลิปขึ้นมาดูว่า ถ้าสมมติเราโดนเหตุการณ์อะไรแบบนั้นบ้างเราจะมีกลไกยังไงบ้างในการที่จะ ป้องกันไม่ให้เราโดนปิดกั้นทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ วิธีที่ผมใช้เนี่ยอย่างที่หนึ่งก่อนมาดูกันนะฮะว่าเวลาที่เขา Block อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะ Block กันด้วยวิธีไหนบ้างนะครับผม เวลาที่ เรียกว่า ISP อยากจะ Block เว็บเรานะครับกลไกเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะทุกทีก็คือเวลาการเชื่อมต่อทั่วไปคืออย่างนี้คือบ้านคุณใช่ไหมครับผม มายัง ISP แล้วค่อยไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตประมาณนี้นะฮะ ขออภัยในความลายมือไม่ค่อยงดงามนะครับ ก็สมมติว่าเวลาคุณจะไป Facebook เนี่ยก็คงจะเล่นจากในบ้านคุณแล้วก็ตรงไปยังอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับผมแล้วเวลาได้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็จะวิ่งกลับมา ในบ้านคุณแบบนี้นะครับทีนี้หลักการมันก็อาจจะมองดูง่ายๆแบบนั้นนะฮะพอเราขยายให้ละเอียดขึ้นนะครับจริงๆแล้วในเวลาที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมี service ตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า DNS นะครับผม DNS เนี่ยจะอยู่ใน ผู้ให้บริการนะครับหน้าที่ของ DNS ก็คือทำหน้าที่ในการแปลงชื่อเช่น อะไรครับ facebook.com ขออภัย .com ไปเป็น IP address นะครับ IP address เป็นตัวเลขนะแบบที่อยู่ใน format เช่นอะไรครับ 172.168.242.193 เลข format อะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่บ้างนี่คือ IP address นะครับเนื่องจากมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะจำได้ว่า facebook.com คือ IP อะไรนะฮะเราจำได้แค่ว่า Facebook ก็คือ Facebook นะฮะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เวลาติดต่อสื่อสารกันเขาเอา IP address มาเป็น address ต้นทางกับ address ปลายทางดังนั้นคนกับคอมจะมองสถานที่อยู่กันคนละแบบ มนุษย์มองเห็นเป็นชื่อในขณะที่คอมพิวเตอร์จะมองเห็นเป็น ตัวเลข IP address นะครับดังนั้นในระบบเนี่ยจึงต้องมี ตัว DNS server เพื่อทำหน้าที่ในการแปลงชื่อ Facebook เป็น IP address แล้วก็พาข้อมูลของคุณไปยัง Facebook ปลายทางทีนี้เนี่ย ขั้นตอนของการ Block เว็บส่วนใหญ่นะครับจะเกิดที่ DNS server ตรงนี้แหละครับเพราะว่าอะไรครับมันเป็นขั้นตอนที่มันเป็นจุดที่สามารถ Block แล้วเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่า ทุกๆบ้านนะครับผม ทุกๆบ้านก็ต่อ ISP ต่อ ISP นะฮะและรับค่า Network Setting รับค่า Network Setting ก็รับจากฝั่ง ISP กันหมดนะครับทำให้ISP สามารถควบคุม ค่า Network Setting ตรงนี้ได้นะฮะ เขาก็เลยสามารถที่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยจะมีใคร request ชื่อ facebook.com เขาก็แค่อะไรครับไม่ตอบ ก็แค่ไม่ตอบ ไม่ตอบไม่ตอบสีแดงดีกว่า บอกว่าไม่เอา ห้ามตอบเอ้ย ห้ามตอบ facebook.com ไม่ให้ตอบ นะครับเราก็จะไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะฮะทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าการที่เรา อยู่ภายใต้ ISP หนึ่งก็สามารถควบคุมโดนควบคุมเว็บได้ด้วยวิธีนี้ นี่กลไกในการแก้ไขครับก็คือยังไงครับก็คือเราสามารถไปใช้ประเภทที่เรียกว่าเป็น Open DNS ครับขออภัยไม่ใช่เรียกว่า Public DNS เช่น Google เช่น Cloudflare ครับผมนะเช่น IBM เขาจะมีที่เหล่านี้เขาจะมีเป็นแบบว่า Public DNS อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับใครก็สามารถไปขอใช้เขาได้นะครับ เช่นผมมันจะเซตบอกว่าผมไม่ใช้ DNS operator แล้ว ผมขอไปเอาที่ Google เลยดังนั้นเวลาที่ Google แก้ไขค่าอะไร เช่น Facebook เนี่ย ผมก็จะ Facebook ห้ามเข้าผมก็จะไม่สนใจนะครับผมก็จะได้ค่า IP จากฝั่ง Google มาเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวอะไรแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ISP ก็เป็นตัวควบคุม network ของเราเหมือนกันนะครับผมเขาก็สามารถที่จะเนี่ยบังคับเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเซตในเครื่องคุณว่าคุณอยากจะไป Google ผมไม่สนใจครับผม redirect คุณกลับเข้าสู่ DNS ของผมใหม่ได้นะเพราะว่า อะไรครับ DNS request เนี่ยมันเป็น unencrypted message นะครับเป็นข้อความที่ไม่ได้เข้ารหัส ข้อความที่ไม่ได้เข้ารหัสเนี่ยสามารถที่ถูกมองเห็นได้สามารถที่ถูกควบคุมได้นะครับ เพราะว่าเราวิ่งผ่านเครือข่ายของ operator เหมือนกันมันก็จึงสามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาที่บอกว่าอ้าว มาอยู่ดีมา force เรากลับไปเป็น DNS ของเขาเราจะทำยังไงฮะทางแก้ก็คือต้องใช้ DNS over HTTPS นะครับ นี่ครับ DNS over HTTPS ก็คือ DNS ที่มีการเข้ารหัสนั่นเองนะครับทุกทีเวลาที่เรา จะไปหา DNS จะมีคน สามารถมองได้นะฮะแต่ว่าด้วยพอเราเข้ารหัสด้วย ไอตัว DOH นี่แหละมันก็จะเป็นหยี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 อ่านไม่ออกนะฮะอีนี่ก็จะทำหน้าเศร้านะครับอ่านไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยการใช้ DNS over HTTPS เนี่ยมันก็เมื่อก่อนมีความยุ่งยากอยู่ระดับหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีคนทำแอปพลิเคชันออกมาให้เราใช้บริการ service ตรงนี้แล้วนะครับผม ผู้ที่ทำแอปพลิเคชันออกมาให้เราใช้งานได้ฟรีๆแล้วก็ตัว DNS เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะฮะก็คือ Cloudflare นะครับ Cloudflare เนี่ยจะมีแอปตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Warp นะฮะ 1.1.1.1 เดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้นี่ครับแอปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ 1.1.1.1 คือก็คือคุณเอาชื่อ 1.1.1.1 เนี่ยไป search ในตัว App Store ก็ได้ไป search ใน Play Store ก็ได้ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บ 1.1.1.1 นะครับก็ได้เหมือนกัน พอดาวน์โหลดมาเสร็จปั๊บติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันในเครื่องนะครับ เมื่อคุณเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ เลื่อนเปิดตรงนี้ได้เลยครับพอเปิดเสร็จปุ๊บตัวอุปกรณ์สมาร์ทโฟนของคุณ iPad มือถือคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่ลงซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการแก้ไขโปรไฟล์ให้เครื่องตัวนี้กลายเป็น DNS over HTTPS นะฮะก็จะทำให้ ทางฝั่งผู้ให้บริการไม่สามารถที่จะมาแก้ไขค่า DNS ตรงนี้ได้อีกนะครับทำให้เวลาเราเรียกเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะเป็นเว็บไซต์ของที่เราจะเข้าไปแน่นอนไม่ได้ถูก Block ผ่านระบบ DNS นะครับสาเหตุที่ Operator Block ผ่านระบบ DNS เนี่ยก็เพราะว่าการ Block ผ่าน DNS เนี่ยใช้ทรัพยากรของตัว network น้อยนะฮะแค่ทำป้ายบอกทางแล้วก็บอกว่าชี้ไปที่ที่ผิดทางหรือว่าไม่ชี้หรือไม่ตอบแค่นั้นเองซึ่งมันก็ทำให้ user ประมาณ 8-90% ที่ไม่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปยังเว็บไซต์ปลายทางได้แล้วครับแต่ว่าด้วยการใช้โปรแกรมประเภทนี้ก็จะสามารถที่จะ เรียกว่าหลุดออกจาก <coughs> การโดน redirect ข้อมูลตรงนี้แล้วกันครับผมทำให้สามารถที่จะเข้าใช้ปลายทาง ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามการ Block เว็บไซต์ยังมีกลไกอื่นอีกมากมายนะครับที่จะ Block เช่นบรรดาเหล่า firewall รุ่นสูงทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็จะมี database ฐานข้อมูลของ ผู้ให้บริการด้าน service ต่างๆใช่ไหมเช่น Facebook Google Line อะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้ไว้หมดว่าเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเหล่านี้เนี่ยอยู่ในจุดไหนของโลกนะฮะดังนั้นเขาก็สามารถที่จะอะไรครับ ตัดตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเขาเป็น ต้นน้ำอยู่แล้วอะคือเราต่อผ่านเขายังไงถ้าเขา Block IP address ปลายทางตรงนั้นนะเราก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วแล้วทีนี้จะทำยังไงนะครับ ทางแก้ก็คืออย่างนี้ครับ ในบรรดาหลายๆประเทศที่มันมีการปิดกั้นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีตัวการใช้งาน VPN ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วเพราะ ว่าผมเองก็ใช้ในลักษณะไม่ได้จะต้องไปมุดอะไรหรอกนะ แค่เอาไว้ใช้ดูหนังเมืองนอกนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็คงจะมุด VPN ไปดู Disney Plus ไปดู The Mandalorian อะไรพวกนี้กันอยู่ใช่ไหมฮะแบบเดียวกันครับหลักการของ VPN ก็คือนะฮะโอ้แบบมีซอฟต์แวร์อัปเดตด้วย หลักการของ VPN อย่างนี้เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับ iPad อ่ะ หลักการของ VPN ก็คือสมมุติเรากลับมาที่ โอ้ภาพจะบอกว่าภาพนี้ก็เลวทรามเกินเอาใหม่ วาดให้ใหม่ก็ได้ สมมุติว่าผมอยู่ประเทศ พม่าแล้วกันซึ่งตอนนี้กำลังดุเดือดเรื่องการ Block เว็บนะฮะ นี่ก็เป็น ISP อ่ะพม่าและนี่ก็เป็นอะไรครับ อินเทอร์เน็ต นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเป็น VPN ใน สิงคโปร์ อะไรอย่างนี้ สมมุติว่าผมจะไปเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ย ผมวิ่งไปทางนี้ แล้วต่อให้ผมว่าผม redirect ผมใช้ DNS over HTTPS แล้วเพื่อที่จะป้องกันการสั่งผมเลี้ยวไปที่อื่น แต่ผมก็ยังสามารถโดนISP พม่าทางฝั่งพม่าเนี่ย Block connection ตรงนี้ไว้ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่าเราวิ่งออกผ่านเขา ทางแก้คือต้องต่อ VPN ครับ การทำ VPN เนี่ยเปรียบเสมือนที่เราอะครับสร้าง connection จากบ้านเรา วิ่งออกมาไปจนถึง VPN server แล้วเราจะกลายเป็นว่าเหมือนเรา warp ตรงนี้ครับมาอยู่ ใต้ตรงนี้ซึ่งเป็นสิงคโปร์แล้วเวลาเราออกเน็ตเราจะออกผ่าน สิงคโปร์แทน คือมัน จะเรียกว่ามัน ลักษณะเป็นอย่างนี้ จริงหรือเปล่าในทางเทคนิค ผมใช้คำว่าอธิบายแบบนี้ทำให้คุณเข้าใจภาพง่ายกว่า แต่ว่าในเชิงเทคนิคเนี่ย มันมีการ ทำท่อทำ tunneling วิ่งมาเชื่อมต่อไปยัง VPN server ที่สิงคโปร์แล้วเวลาคุณจะออก Data จากไหนทางฝั่งสิงคโปร์จะเป็นตัวกลางในการส่ง Data ให้ลักษณะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับ การใช้ VPN ก็จะเป็นการที่ทำให้เราสามารถหลบเลี่ยงการ ที่เขา Block ด้วย IP address จากในเครือข่ายของประเทศนั้นได้นะฮะเพราะว่า ก็เป็นวิธีที่ 8-90% ส่วนใหญ่ใช้กันในการหลบเลี่ยงตรงนี้ เพราะว่า firewall ของฝั่ง Operator เองเนี่ย ถ้าถามว่า Block VPN ได้ไหมก็คือ Block ได้ แต่ว่ามันไปสอดคล้องกับการใช้งานในส่วนของ เรื่องของการใช้งานแบบในเชิง แบบที่ถูกต้องแล้วกันนะครับ แบบการใช้งานในเชิงลักษณะต่างๆ ที่ต้องอาศัย VPN link เหมือนกันเนี่ย ถ้าเขา Block VPN ทั้งหมดเนี่ย ปัญหาคือ service บางตัวมันใช้งานไม่ได้ไปด้วยนะครับ รวมไปถึง VPN เทคโนโลยีบางตัวก็ซ่อนตัวเองได้ดีพอที่จะทำให้ไม่สามารถ Block ได้นะ เช่น WireGuard IPsec หรือว่าSSTP Protocol ที่เป็นตัว VPN ที่ก็ใช้ในการหลบเลี่ยงกันในฝั่งจีนเยอะอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย VPN ก็สามารถช่วยเราเนี่ยทำมุดออกมาข้างนอกตรงนี้ได้ แต่ถ้า อย่างไรก็ตามผมต้องบอกเลยครับว่า Firewall เองของฝั่ง Firewall ที่ Operator เองก็มี VPN นะฮะ list อยู่ระดับหนึ่งหมายถึงว่าอย่างนี้ครับ ฝั่งผู้ให้บริการ VPN เขาก็จะพยายามสเกลตัวเซิร์ฟเวอร์ VPN ออกไปทั่วโลก นะครับเพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็เพื่อให้มันแบบสะดวกต่อการที่ลิงก์จากประเทศนั้นไปประเทศนี้ประเทศนี้ไปประเทศนั้นใช่ไหมฮะ เขาก็จะพยายามซ่อนไอโครงข่าย IP นี้เอาไว้ว่าไม่ให้ใครมา Block นะฮะแต่ฝั่ง ตรงเนี้ยฝั่งผู้ให้บริการ firewall เนี่ยเขาก็จะมีไปโกย list ตรงนี้มาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกันงูกินหางระหว่างคน Block กับคนทะลุนะครับตรงนี้ถามว่าทำยังไงได้เราอาจจะต้องย้ายผู้ให้บริการ VPN เนี่ยเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆ เจ้าที่ผมใช้ผมมี VPN Unlimited มี NordVPN มี Express VPN 3 เจ้านี้ก็วนไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามการใช้งาน VPN มีการคิดค่าบริการเป็นรายมีรายเดือนแหละ แต่ว่ารายปีมันถูกกว่า แต่ปีนึงก็โหดอยู่ดีครับ ส่วนใหญ่จุดหลักประมาณ 2,000 กว่าบาท ต้องรอซื้อตอนโปรโมชั่น หรือซื้อตอน Black Friday หรือตอน อะไร แล้วแต่โปรโมชั่นวันคริสต์มาส something เพราะว่าอย่างนี้ฮะ เพราะว่าอย่างเช่นiPhone ผมเนี่ย account ผมแล้วกันนะiPhone โอเค ที่ iPhone ของผมเนี่ยผมก็มีตัว VPN Unlimited ซึ่ง Account ผมเนี่ยผมซื้อแบบเป็น Lifetime Account มาได้ในช่วงหนึ่ง นะครับผมเนี่ย Extend your protection lifetime นะฮะก็คือผม iPhone ผมเนี่ยคือเป็น Account แบบฟรีตลอดชีวิตนะฮะจนกว่า VPN Unlimited จะล่มสลายไปนะฮะก็ ผมแนะนำว่าให้รอซื้อตอนพวก Black Friday Christmas อะไรพวกนี้จะมีโปรลักษณะนี้อยู่ ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้อาจารย์สุภเดชเล่นกันง่ายๆแค่นี้นะครับ ผมก็ลองดูนะฮะว่าการติดตั้งโปรแกรมอย่าง Warp นะฮะ หรือการ VPN ขี่ไปออกนอกประเทศเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงในการเราโดน Block เว็บได้ เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรบกับเราด้วยความโหดมากแค่ไหนแล้วกันเนาะโอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ